สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะแนวทางเข้านะคะ แนวทางเข้าก็จะมี ศูนย์ เก้า นะคะหก หกนะแล้วก็สอง สองนะคะ บนก็มาสอง สองนะคะล่างก็มาหก หกกับเก้า ศูนย์นะคะ ก็แอดมินก็ให้เข้าอยู่นะคะ เข้าเก้าศูนย์นะคะตัวเน้นตัวชอบนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันที่สี่กันนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีเจ็ด มีหก มีแปดมีเก้า มีสองแล้วก็มีสี่นะคะส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่เก้านะคะแอดมินชอบเก้านะคะเราก็มารูดเก้ากันนะคะก็จะมี เก้า ศูนย์นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่นะคะ เก้า ห้านะคะ หารนะคะพี่น้องหารเก้า ศูนย์ เก้า ห้า ก็หารเก้า หนึ่ง เก้า หกนะคะ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้านะคะ หารกันนะคะพี่น้องหารเข้าไป หารเสร็จแล้วก็เราก็จะมาบวกต่อนะคะหารเสร็จตัวที่แอดมินบวกได้นะคะก็จะเป็นเก้า สี่นะ มีเก้า สี่ เก้า หกนะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ดนะคะแล้วก็จะเป็น เก้าแปด นะคะ หากท่านใดอยากได้แนวทางธูปนะแนวทางธูปก็เข้าสุดๆเหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะแล้วก็มีช่องทางไว้ให้นะคะ S O D A S A แปดแปดศูนย์ห้า นะคะ เก้าเก้า นะคะดอเด็กนะดอเด็กย่อมาจากอะไรนะคะดอเด็กก็ย่อมาจากเดือนนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ด้วยเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า